ข่าวใหญ่ที่เมื่อวานนี้เกิดก็คือเรื่องของการที่จะปลดประธาน FED ออกนะครับ ซึ่งพอมีข่าวทำนองนี้ ดอลลาร์ตกทันทีแล้วก็ทองดีดขึ้นทันทีเหมือนกัน ถ้าเกิดมีการปลดจริงๆนะมันจะทำลายความเชื่อมั่นในระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาพอสมควร ซึ่งจะทำให้ดอลลาร์อ่อนและทองจะพุ่งขึ้น น่าจะทะลุ 3,400 ไปได้อย่างง่ายดาย หลักๆก็ต้องบอกว่าในช่วงประมาณ 1 เดือนมานี้เนี่ยภาพของการเคลื่อนตัวในกรอบไซด์เวย์เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ เราพบว่าทองคำมี higher low ตลอดนะครับ แต่เป็นอย่างช้าๆ แต่ 3,300 นิดนึงแล้วก็ดีดกลับ แต่ 3,290 นิดนึงก็ดีดกลับ นั่นหมายความว่าภาพหลักทางด้านล่างเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง นักวิเคราะห์ในระดับโลกเนี่ยเราพบว่า ประมาณ 60% เริ่มเสียงแตกนะครับว่า 60% มองว่าทองคำยังขึ้นอยู่ มีประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% มองว่ามีโอกาสลง
ค่ะคุณหมอคะล่าสุดทองคำลงมาประมาณ 20 เหรียญแล้วก็เห็นดอลลาร์ค่อนข้างจะแข็งค่านะคะในระหว่างสัปดาห์มีทั้งเรื่องเงินเฟ้อมีทั้งเรื่องของประธาน FED ที่คุณทรัมป์นั้นขู่จะปลดนะคะประเด็นเหล่านี้นี่มีผลกับราคาทองคำยังไงคะ
เมื่อวานเนี่ยถ้าเราดูราคาทองคำมันเหวี่ยงมากพอสมควรนะครับ เหวี่ยงจาก2ประเด็น ประเด็นแรกคือเมื่อวานตัวเลข PPI เนี่ยออกมาต่ำกว่าที่คาด หมายความว่า เหมือนกับว่าภาวะเงินเฟ้อ ที่อยู่ในภาคการผลิต เนี่ย ยังไม่มีหรือยังไม่โดนกระทบ2 วันก่อน CPI เนี่ยสูงและสูงค่อนข้างมากด้วยนะครับ หมายความว่าเงินเฟ้อในภาคของประชาชนเนี่ยเข้ามาแล้ว รายเดือนจาก 0.2 เป็น 0.3 รายปีจาก 2.4 เป็น 2.7 แต่ PPI เมื่อวานที่ออกมาเนี่ยกลายเป็นว่า ในภาคการผลิต กลับดีขึ้นหรือ จาก 0.1 เหลือ 0 ตอนนี้จะตรงนี้จะเป็นอย่างไรก็ต้องดูกันต่อไปยาวๆ แต่ดูภาพรวมๆตอนนี้ เหมือนกับภาวะเงินเฟ้อเนี่ยกำลังจะคืบคลานเข้ามาของสหรัฐอเมริกา ตอนนี้ข่าวใหญ่ที่เมื่อวานนี้เกิดก็คือเรื่องของการที่จะปลดประธาน FED ออกนะครับ ซึ่งพอมีข่าวทำนองนี้ ดอลลาร์ตกทันทีแล้วก็ทองดีดขึ้นทันทีเหมือนกัน ในช่วงเมื่อคืนนี้ทองมีบางช่วงขึ้นไปถึง 3,375 เหรียญ เกือบ 3,380 ด้วยซ้ำไป แล้วพอ ทางทรัมป์ออกมาปฏิเสธข่าวเนี่ยก็ร่วงลงมาค่อนข้างแรงเหมือนกัน ฉะนั้นตอนนี้ก็พอปิดตลาดเมื่อเช้าที่ 3,345 46 แล้วก็ค่อยๆย่อลงมาในระหว่างวันเนี่ย20 เหรียญ ภาพหลักๆของทองคำเราจะเห็นได้ว่ายังคงเคลื่อนตัวในลักษณะของการเป็น sideway นะครับ ค่อนข้างจะเป็น sideway มากเลย จะเป็น sideway down ก็ไม่เชิง จะเป็น sideway up ก็ไม่ใช่ จะเห็นได้ว่าทุกครั้งที่ลงมา 3,300 เหรียญเนี่ยก็เด้งขึ้น ลงมานิดเดียวก็เด้งขึ้น แล้วก็ทุกครั้งที่ขึ้นไปแตะ 3350 ก็ลงมาเหมือนกัน ทำให้ภาพของทองคำตอนนี้ใหญ่ๆเลยเนี่ยเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ 3,300 ถึง 3,350 ทองไทยเนี่ยภาพใหญ่ๆจะเคลื่อนตัวระหว่าง 50,800 ถึง 51,500 จะเห็นได้ว่าภาพโดยหลักๆเนี่ยทองยังหาทิศทางหลักๆไม่เจอนะครับ ไม่ว่าจะเมื่อวานมีข่าวสำคัญอีกอันหนึ่งคืออิสราเอลถล่มซีเรียนะครับ ก็อาจจะเป็นข่าวส่วนหนึ่งที่กระตุ้นการขึ้นของทองคำได้นะครับ แต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าเป็นการขึ้นชั่วเดี๋ยวดาวเองนะครับ กราฟเนี่ยจะเห็นได้เฉพาะกราฟในระยะสั้นเร็วๆเนี่ยจึงจะเห็น ถ้ากราฟใน daily graph ก็จะไม่ค่อยเห็นอะไรนะครับ เพราะว่ามันการเหวี่ยงในช่วงประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วก็เหวี่ยงกลับ คราวนี้หลักๆก็ต้องบอกว่าในช่วงประมาณ 1 เดือนมานี้เนี่ยภาพของการเคลื่อนตัวในกรอบ sideway เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือเราพบว่าทองคำมี higher low ตลอดนะครับ แต่เป็นอย่างช้าๆ หมายความว่าไม่ได้ทำ new low ใหม่เลยในช่วง 3 อาทิตย์มานี้นะครับ แต่ 3,300 นิดนึงแล้วก็ดีดกลับ แต่ 3,290 นิดนึงก็ดีดกลับ ไม่ได้ทำโลไปถึง 3,370 เหรียญนะฮะนั่นหมายความว่าภาพหลักทางด้านล่างเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่ง คราวนี้กลับมาดูในเชิงทิศทางของข่าวกันแล้วกัน ข่าวเนี่ยต้องบอกว่าสงครามจบจริงไหมไม่จริง เพราะว่าเมื่อวานอิสราเอลบุกซีเรียตึงเครียดอีกแล้วนะครับ สงครามเรื่องยูเครนก็ยังตอบว่ายังรบกันอยู่ทรัมป์ก็ยื่นเส้นตายให้ สงครามการค้าดูเหมือนจะจบนะฮะว่าจะค่อยๆจบไปแล้วก็จะเป็นอย่างไร ซึ่งผมบอกว่าหลังจากเดือน 1 สิงหาเนี่ยก็คงต้องดูผลกระทบจริงๆละว่า ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ย จะ รับ หรือมีการเปลี่ยนกลยุทธ์กันแค่ไหนในเชิงการค้าของโลก แต่ว่าข่าวตอนนี้ก็รับไปแล้วว่าสงครามการค้าก็น่าจะจบ ในเฟส 2เนี่ยก็ดูผลกระทบของการขึ้น ภาษีตรงนี้เนี่ย ซึ่งน่าจะกระทบต่อประชาชนและก็เศรษฐกิจสหรัฐอเมริกา ซึ่งอันนี้ต้องดูกันต่อไป นักวิเคราะห์ในระดับโลกเนี่ยเราพบว่าประมาณ 60% เริ่มเสียงแตกนะครับว่า 60% มองว่าทองคำยังขึ้นอยู่ มีประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ถึง 20% มองว่ามีโอกาสลง แล้วก็มีประมาณ 10% ที่ยังมองว่าอาจจะเป็นไซด์เวย์ยาวไปจนถึงสิ้นปี นะฮะแต่ว่าต้องบอกว่าโดยภาพหลักๆยังคิดว่าเป็นทิศทางขาขึ้นอยู่ ถามว่าจะขึ้นจากอะไรถ้า ในขณะนี้เนี่ยทิศทางโดยภาพรวมมันนิ่ง ก็จะมีสาเหตุ ประการที่ ตลาดสนใจก็คือเรื่องการปลดประธาน FED 1หรือการที่จะลดดอกเบี้ยของ FED ในช่วงปลายปี ตรงนี้จะเป็นประเด็นขึ้นของทองคำนะครับ ประเด็นที่ยังกดดันราคาทองคำอยู่ในระยะสั้นๆที่เราจะเห็นก็คือการขึ้นของ CPI ซึ่งถ้าตัวเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาในเดือนหน้า ยังขึ้นด้วยอัตราเร่งแบบนี้นะครับ การที่ FED จะลดดอกเบี้ยเนี่ยก็อาจจะยากขึ้น ซึ่งก็น่าจะเป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ทองเนี่ย ยังคงเป็น sideway หรืออาจจะเป็น sideway down ลงมาก็ได้ ดังนั้นต้องบอกว่าบริเวณ 3,300 เหรียญตอนนี้ ถือว่าเป็นแนวรับสำคัญ ในระยะสั้น ถ้าหลุดลงมานะฮะก็มีโอกาสที่จะเข้าสู่ขา ลงในระยะสั้นๆก่อน ถ้าไม่หลุด นะฮะก็ยังถือว่าฟอร์มไม่เสียแล้วก็มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไป การที่ทองคำจะขึ้นได้ต้องขึ้นไปเหนือ 3,355 ขึ้นไปสัก 3-4 วัน นะครับขึ้นแบบทรงตัว ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในช่วงวีคที่ผ่านมาเนี่ย ขึ้นทดสอบไป3ครั้งแล้ว ขึ้นปุ๊บก็ลงขึ้นปุ๊บก็ลงแต่เดี๋ยวเดียวเองขึ้นเดี๋ยวเดียว ดังนั้นตอนนี้ความชัดเจนของทิศทางต้องบอกว่า ยังไม่ชัดเจนยังเชื่อว่า ทองคำในระยะสั้นๆเนี่ย 1-2 อาทิตย์อาจจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์ไปก่อนครับ โดยทองระหว่าง 3,300 ถึง 3,350 ทองไทยระหว่าง 50,800 ถึง 51,500 ครับ
ประเด็นใหญ่เรื่องของการปลดประธาน FED นะคะ ตอนนี้ดูเป็นสิ่งที่ในวงการ Wall Street กังวลนะคะ ทาง Deutsche Bank ก็ออกคำแนะนำบอกว่าถ้าปลดจริงนี่ตลาดพังแน่นอน เพราะว่ามันเป็นการทำลายความเชื่อมั่นของระบบเงินดอลลาร์นะคะ คุณหมอมองว่าถ้าปลดแล้วเนี่ยมีผลกับดอลลาร์และทองคำยังไงคะ
คือแค่มีข่าวเมื่อวานนี้นะครับ ดอลลาร์ร่วงแต่ร่วงไม่เยอะนะเมื่อวาน dollar index ร่วงลงมาประมาณ 0.4 0.5 ช่วงมีข่าวนะ ร่วงลงมาเดี๋ยวเดียวแล้วทองในช่วงนั้นดีดขึ้นมาทันทีเลยนะครับประมาณ40เหรียญ ดังนั้นถ้าเกิดมีการปลดจริงๆนะ ก็ มันจะทำลายความเชื่อมั่นในระบบการเงินของสหรัฐอเมริกาพอสมควร ซึ่งจะทำให้ดอลลาร์อ่อนและทองจะพุ่งขึ้น น่าจะทะลุ 3,400 ไปได้อย่างง่ายดายถ้ามีการปลดจริงๆซึ่งทรัมป์เองก็ค่อนข้างท้าทายกับเรื่องนี้หลายครั้งแล้วนะครับซึ่งมีข่าว ระยะหลัง2วันนี้ก็ หลายๆคนก็ออกมาวิจารณ์ว่าไม่ควรที่จะไปก้าวก่ายอำนาจของ FED นะครับแต่ว่าก็ทรัมป์ก็ยังมีความ ก้าวก่ายด้วยการใช้ วาจาความเห็น การทวิตอะไรต่างๆเนี่ยมากกว่า ซึ่งก็ยังเป็นจุดล่อแหลมจริงๆนะครับถ้าเกิดปลดจริงเนี่ยก็โลกการเงินเนี่ยน่าจะถล่มทลายพอสมควรแล้วก็สิ่งที่ เกิดขึ้นเมื่อวานเหมือนกันซึ่งน่าจะมีผล ก็คือเรื่องของการเทขายบอนด์ เมื่อวานนี้ก็มีการถล่มขายบอนด์พอสมควร ทำให้บอนด์ยิวของสหรัฐอเมริกาเมื่อวานนี้ ปรับตัวสูงขึ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ผลต่างระหว่างบอนด์ยิว10 ปีกับ2 ปีเนี่ยเริ่มถ่างมากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าคนมีแรงเทขายในบอนด์ระยะยาวค่อนข้างสูงนะครับเลยทำให้บอนด์ยิวเนี่ยขึ้นทั้ง2 ปีและ10 ปีนะครับแล้วก็ส่วนต่างของบอนด์เนี่ยมากกว่า 0.5 ขึ้นมาแล้วนะฮะซึ่งตรงนี้เป็นภาพที่ส่วนหนึ่งทำให้ ราคาทองคำก็ไม่ไปไหนเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทิศทางหรือความชัดเจนของ ตัวเลขต่างๆตอนนี้ มันยังเอื้อต่อการแข็งค่าของดอลลาร์ในระยะสั้นๆคราวนี้ดอลลาร์เนี่ยจะแข็งได้ขนาดไหนต้องบอกว่า ต้องขึ้น กับ ภาวะของสงครามการค้าที่ทำตอนนี้ทำอยู่บางฝ่ายก็คิดว่ามันอาจจะแข็งไปได้เยอะ แต่ก็ยังมีหลายๆฝ่ายก็มองว่ามันคงจะไปกดดันภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่จะทำให้ดอลลาร์กลับมาอ่อนได้ ก็มีทั้งสองน้ำหนักนะครับตอนนี้ว่า ว่าจะไปกันในทิศทางไหนแน่นะครับ ดังนั้นในส่วนหลักๆเนี่ยเราก็ต้องจับตาดูบอนด์ด้วยนะครับว่าถ้าบอนด์ของสหรัฐอเมริกายังออกมาในทรงแบบนี้เนี่ย ซึ่งก็จะไม่ค่อยดีต่อค่าเงินดอลลาร์แล้วก็เสถียรภาพของทางการคลังของสหรัฐอเมริกาเอง นะครับฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้อง จับตามากทีเดียวครับในเรื่องของประธานเฟด นะครับถ้าในเชิงของเฟดเองเนี่ย ว่าจะลดหรือไม่ลดดอกเบี้ยเนี่ยผมเชื่อว่าครั้งนี้ก็คงไม่ลด นะครับการประชุมใน สิ้นเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเนี่ยจะมีการประชุมประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะ ก็คาดว่าถ้า CPI ออกมาแบบเมื่อวานเนี่ย คงไม่ลด เพราะว่า CPI เริ่มสูงขึ้นแล้ว นะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็ยังเป็นประเด็นร้อนที่ ยังมีระเบิดหลายลูกที่จะดันให้ทองคำขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็น สงครามจริงๆแล้วก็สงครามการค้าทั้งสองอย่าง แต่ว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงสงบ ทองคำก็ไปไหนไม่รอดก็อยู่ตรงนี้แหละครับ